สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับเสน่ห์จันทร์แดงนะครับเสน่ห์จันทร์ดำที่เราปลูกใส่กระถางกี่นิ้วนะครับ ที่เห็นนะครับกระถางใหญ่นะครับประมาณสิบเจ็ดนิ้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เสน่ห์จันทร์ดำนะครับเราใช้ประมาณสิบนิ้วเห็นไหมครับ การปลูกนะครับอย่าใส่กระถางเล็กเกินไปนะครับเราใส่กระถาง สิบ เจ็ดนิ้วนะครับกระถางเล็กสิบนิ้วท่านผู้ชม อันนี้คือกระถางเล็กเขาก็จะต้นเล็กไปด้วยนะครับถ้ากระถางใหญ่พาท่านผู้ชมมาชมนะครับเนี่ย เราปลูกนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อความร่มรื่นท่านผู้ชม นี่ครับข้างล่างนี่นะครับนี่ครับกระถางเขา นี่ครับเราแยกอีกได้นะครับกระถางนี้สิบประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สามสิบห้าเซน ตามสิบแปดเซนติเมตรนะครับที่ปาก นะครับ เห็นไหมครับที่เรา นะครับเพื่อความ ครับถ้าใครอยากปลูกนะครับผสม ผสมดินก็ดินปลูกทั่วไปได้นะครับ ก็รองด้วย กาบมะพร้าวสับนะครับเห็นไหม เราปลูกแบบนี้นะครับได้คุณภาพนะครับ ถ้าใครปลูกสูตรนี้นะครับ ไว้ที่ร่มนะครับดูข้างบนนะครับ บนเห็นไหม ใส่แสลน ปลูกใส่แสลนด้วย ถ้าไม่มีแสลนก็ร่มไม้ เราใส่ร่มไม้ได้ เราวางใต้ร่มไม้ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้กรองอากาศ อากาศแดด พอไป แดดจ้าเกินไปเขาก็จะมา ถ้าเราปลูก แดดเกิน เราปลูกกำไรจะดี ปลูกนะครับข้างล่างก็เป็นเสน่ห์จันทร์ นะครับ ถ้า นี้เขาก็จะ ใหญ่นะครับ แตกต่างกัน ถ้ากระถางใหญ่ กระถางเล็กเขาก็ต้นเล็ก ก็ขยายได้นะครับขยายได้แล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับ นี่เราก็เพาะไว้นะครับนี่ เพาะไว้ นี่ ปลูกเพื่อค้าขาย เราปลูกเพื่อความ ชอบนะครับ ก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็เตรียมดิน นะครับ เตรียมดินเตรียม กระถางใหญ่ แค่นี้ก็พอนะครับถ้าเราจะย้ายจะยกนะครับ ได้สบายนะครับถ้าใหญ่กว่านี้เรา ท่านผู้ชมถ้าแบบนี้ก็ ในการยกเห็นไหมครับเราปลูก ครั้งต่อ มานะครับ ก็ได้นะครับถ้าใครอยากทำก็ เลยนะครับดินปลูกทั่วไปนะครับแล้วก็ ใช้กาบมะพร้าวรอง จะดีนะครับเขาจะอมความชื้นได้ดีนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์ดำปลูกแบบไหนนะครับ งามแบบนี้ท่าน วันนี้นะครับ ผู้ชม